อ่ามาที่ข้อข้อที่ สามสิบสี่ นะฮะ สารประกอบชนิดหนึ่งมีแบเรียมเป็นองค์ประกอบ สารประกอบชนิดนั้นเราไม่รู้ใช่ไหมแบเรียม X แล้วกันนะ เมื่อเอาสารนี้ไปละลายน้ำนะครับ แล้วก็เติมสารละลายโซเดียมไอโอเดต บวกโซเดียมไอโอเดตนะ นะครับ มากเกินพอนะเพราะว่าเกิดตะกอนของแบเรียมไอโอเดตแบเรียมไอโอเดตน่าจะเขียนเป็นแบบนี้ใช่ไหม ไอโอเดตคือก้อนนี้นะฮะ ไอโอเดตตัวนี้น่าจะมีประจุเป็นเท่าไหร่ มาก่อกับโซเดียมโซเดียมเนี่ยบวกหนึ่งตัวนี้ต้องเป็นลบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแบเรียมของเราหมู่สองใช่ไหมบวกสอง สองบวก มาก่อกับไอโอเดตที่เป็นลบหนึ่งไอโอเดตตัวนี้ต้องห้อยสอง นะครับสูตรของตัวนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ โจทย์ถามว่าร้อยละ โดยมวลของแบเรียมในสารประกอบนี้มีค่าเป็นเท่าใดอ่ะสารประกอบตัวนี้คือเขาให้มา หกจุดแปดห้า กรัมใช่ไหมฮะ อ่ะวิธีการหา เอาแล้วก็เกิดเป็นตัวนี้ก่อนเอาเกิดเป็นตัวนี้ สี่จุดแปดเจ็ด กรัมนะฮะ เราจะมาหาก่อนว่ามันมีมวลของแบเรียม ที่เกิดขึ้นตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นต้องก็จะเป็นมวลของแบเรียมที่มาจากแบเรียม X ตัวนี้ถูกต้องไหมครับ อ่าพอหนูได้มวลของแบเรียมมาเท่าไหร่ หนูมาหาเปอร์เซ็นต์ของแบเรียมเนี่ย หาได้จาก มวลของแบเรียมหารมวลรวม มวลมวลสปกแล้วกันเนาะมวลสารประกอบนี้คูณร้อยนะฮะ มวลของสารประกอบเรารู้แล้วก็คือ หกจุดแปดห้า คูณหนึ่งร้อยหน้าที่ของหนูคือหามวลของแบเรียมว่าได้เท่าไหร่ อ่ะมันหายังไงเรามาดูกัน step ที่หนึ่งอย่างที่บอกคิดอะไรไม่ออกเปลี่ยนกรัมเปลี่ยนทุกอย่างทุกสิ่งในจักรวาลใบนี้ให้เป็นมวลก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะหาด้วยมวลโมเลกุลของสารประกอบแบเรียมไอโอเดตนะครับ อ่ะมวลโมเลกุลครูหาให้เรียบร้อยแล้วนะ ได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับหารกันออกมาจะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมล คราวนี้หนูลองดูว่าสมการนี้มันดุลเรียบร้อยหรือยัง ถ้าเราจะดุลเนี่ยตรงนี้ต้องเติมเลขสองนะฮะ แต่ว่าไอ้เจ้าข้างหน้านี่ยังเป็นหนึ่งอยู่เนาะอัตราส่วนมวลเป็นหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งนะมวลเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ของ ของแบเรียมไอโอเดตเนี่ยก็จะต้องมีแบเรียม อยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลด้วยถูกต้องไหม แบเรียมตัวนี้ก็ต้องมี ศูนย์จุดหนึ่ง โมลด้วยซึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โมลของแบเรียมตัวนี้มาจากไหนก็จะต้องมาจากสารประกอบข้างหน้านี้ศูนย์ มาจากแบเรียมข้างหน้า ศูนย์จุดหนึ่ง โมลด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นมวลของ แบเรียมสองบวกคุณครูอาจจะคิดเร็วเกินไป หรือยังไงเนี่ยนักเรียนคอมเมนต์ได้นะตรง part ไหนที่ไม่เข้าใจนะฮะ เอ่อพอดีคลิปนี้ครูทำ แบบเร่งมากจริงๆนะ คือนักเรียนจะสอบแล้วอะนะครับ แต่ว่าคุณครูพอได้เพิ่งมีเวลาว่างเพิ่งได้ปิดทยอยปิดคอร์สแล้วก็วันนี้ได้ว่างนะมาทำให้นะ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาแล้วกันนะ เดี๋ยวข้อสอบปีปีหกเก้าเอ้ยหกแปดนะ เดี๋ยวจะจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะ เสียงไม่ชัด อยากเห็นหน้าคนสอนด้วย หรือว่าคุณครูสอนเร็วไปเนี่ย อยากปรับให้ช้าลงเนี่ยบอกได้นะครับ อ่ะกลับมาลูก มวลของแบเรียมสองบวกก็เอาจำนวนมวลที่เราได้เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับมวลโมเลกุลมวลอะตอมของแบเรียมคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคำตอบที่ได้คือ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ กรัม นี่แหละหนูเอา หนึ่งจุดสามเจ็ด หารด้วยเท่าไหร่ หกจุดแปดห้า แล้วคูณร้อยนะฮะคำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบ นะฮะตอบขอไข่นะครับ ข้อนี้